Yeah, บ่จากประทามนะเขียนมาลาอุลาละเขียนเอ็นยาวนะฮูดจัง Yeah. ทุกปีผมจะรู้สึกเขียนนิดหน่อยทุกครั้งที่เห็นวันฮาโลวีนใกล้มาถึง โดยพื้นฐานแล้วมันเป็นเทศกาลที่ผมชอบนะและผมก็ว่ามันตลกดี แต่แฟนของผมเล่นมุกหลอกผมทั้งวันแบบไม่พักเลยสำหรับผมแล้วมันคือ 24 ชั่วโมงแห่งความเสี่ยงอันตรายเลยทีเดียว และทุกปีก็เหมือนเดิม เธอเล่นแรงขึ้นเรื่อยๆ
พอขึ้นวันฮาโลวีนผมแทบจำแฟนตัวเองไม่ได้เลยเธอเหมือนยิ่งมาป่าสวยๆในคืนพระจันทร์เต็มดวงเธอเปลี่ยนไปเลยผมเห็นประกายในตาเธอเต็มไปด้วยไอเดียบาดาตกเย็นที่ไรยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เพราะเธอเมาและทุกที
ปีที่แล้วผมตื่นขึ้นมาเจอประตัวหนึ่งนอนอยู่แทนที่แฟนของผมเธอทิ้งโน้ตไว้บอกให้ผมหอมมันหน่อยเพราะพระมอมใจร้ายสาบเธอไว้ด้วยความลังเลแต่ก็กลัวเธอโกรธผมคอยอาปากเขาไปใกล้เจ้าโป๊ะและเธอก็กระโกนออกมาจากตู้เสื้อผ้าพร้อมถ่ายรูปผมพลางหัวเราะบอกว่าหน้ามันเด็กจริงๆจ้ามาผมอาบน้ำแล้วก็ดันพลาดผมสระผมอยู่ดีระหว่างที่ผมหลับตาล่างหัวอยู่เธอแอบเติมแชมพูผมเข้าไปเรื่อยยิ่งผมล้างฟองก็ยิ่งไหลผมนึกว่าผมเสร็จไปแล้วผมตะโกนเรียกเธอให้มาช่วย
รามันกัน
พอเปิดม่านดูเท่านั้นแหละเธอนั่งขำอยู่บนพื้นหัวเราะจนน้ำตาไหล
พอถึงวันฮาโลวีนผมแทบจำแฟนตัวเองไม่ได้เลยเธอเหมือนยิ่งมาป่าสวยๆในคืนพระจันทร์เต็มดวงเธอเปลี่ยนไปเลยผมเห็นประกายในตาเธอเต็มไปด้วยไอเดียบาดาตกเย็นที่ไรยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เพราะเธอเมาและทุกที
ตอนกินอาหารเธอโผล่มาหลอกผมอีกผมตกใจจนแป๊กทันฮุกเลอไปหมอกโบแล้วคิดก็ว่าไปอาบน้ำมาเอทีผมหัวเราะออกมาแล้วคิดว่าพรุ่งนี้เช้าย
ายบ้าที่น่ารักคนนี้คงกลับมาเป็นเจ้าหญิงของผมเหมือนเดิม
และเธอก็จะถามว่าใครกันเนินที่เอาพุบมาวางไว้บนเตียง
แล้วก็อีกอย่างแชมพูหมดแล้วนะกาแฟนายก็หกเต็มไปหมด <laughs> ฮาโลวีนเนี่ยไม่เหมาะกับนาย
ไม่ถึงวันฮาโลวีนผมแทบจำแฟนตัวเองไม่ได้เลยเธอมันยังมาบ้าสวยๆในคืนพระจันทร์เต็มดวงเธอเปลี่ยนไปเลยผมเห็นประกายในตาเธอเต็มไปด้วยไอเดียบาดาตกเย็นที่ไรยิ่งแย่เข้าไปใหญ่เพราะเธอเมาและทุกที สัมผัสและจูบของเธอผมรู้เลยว่าคืนนี้เธอจะกินผมแน่